สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะครับเนาะ วันนี้อยู่กับคีย์บอร์ด Synthesizer นะครับ จากค่าย Yamaha นะครับเนาะรุ่น W7 นะครับ Yamaha Music Synthesizer W7 นะครับเนาะ สภาพสวยงามมากครับ ผิวเนียนๆนะครับเนาะกริบๆเลยนะครับ ให้ดูหน้าจอนะครับ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหน้าจอขาวดำนะครับเนาะ จริงถ้าดูแบบนี้มันก็ดูชัดนะครับ ดูชัดอยู่ ครับพอดีมันอยู่ข้างนอกนะครับเนาะ ขนาด 61 คีย์นะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายนี่ก็จะมี Pitch Bend Modulation ให้นะครับ feel ในการจับนี่คือหรูหรานะครับ <laughs> ผมต้องใช้คำนั้นเลยนะครับ เวลาจับไปนะครับ รู้สึกว่ามันไม่ลื่นนะครับ มันฝืดดีติดมือดีนะครับ ติดมือง่าย อันใหญ่ๆนะครับ คว้าง่ายๆเลยนะครับเนาะ ดูหน้าตาเนี่ยผมว่ามันเรียบแล้วก็หรูดีนะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูรอบๆเครื่องนะครับเนาะ มีรอยบ้างนะครับ แต่รอยน้อยนะครับ มีบ้างแต่นิดหน่อยนะครับเนาะ ไม่มีแตกนะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็น ใช้สาย AC นะครับ เป็นไฟ100 โวลต์แต่ว่าทางท่านเจ้าของเดิมเนี่ยแปลงมาให้แล้วนะครับ แปลงมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ท่านเอาไปก็สามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ให้สาย AC ไปด้วยนะครับเนาะ ก็มีกระเป๋าพร้อมนะครับ มีกระเป๋ามาพร้อมนี่นะครับ กระเป๋า ซิปรูดง่ายนะครับ ข้างบนก็มีกระเป๋าเล็กอีกนะครับ ใส่หม้อแปลง ครับเนาะใส่สายแจ็คก็ว่าไปนะครับ สามารถหิ้วได้นะครับ ถ้าสะพายก็คงจะลำบากอยู่เพราะว่าตัวเครื่องจะหนักอยู่พอสมควรนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องนี้จะอยู่ที่ 14 กิโลนะครับเนาะ 14 กิโลนี่ใกล้เคียงกับ Korg Titan Classic เลยนะครับ Titan Classic รู้สึกจะหนักอยู่ที่ 14.6 14.5 กิโลประมาณนี้นะครับ ถ้าดูข้างหลังฝั่งทางนี้ มีโลโก้นะครับ สกรีน YAMAHA W7 option ด้านหลังนะครับเนาะ มี Sustain Foot Switch Controller นะครับ Foot Volume Output แยก LR นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็มี phone ช่องหูฟัง นะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบ การตอบสนองของคีย์ดีนะครับ คือเวลาจับลงไปนะครับ กดลงไปมันรู้สึกว่ามันหรูหรา <laughs> อันนี้ก็ส่วนตัวนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ นะครับ เครื่องนี้รุ่นนี้ก็จะเป็นระบบ General MIDI นะครับ 128 เสียงมาตรฐานนะครับเนาะ โอเคครับผมก็นะครับท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะครับ ส่วนเรื่องของเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเป็นไลฟ์สดนะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับ ผมจะกดให้ฟังดูทุกเสียงเลยนะครับ 128 เสียง นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ